สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกม HoN นะ ในโหมด normal นะฮะ กับ Hero Pestilence นะครับ คือแผ่นเนี้ย Pestilence มันปรับ skill 3กับ skill 1นะทุกคน skill 3ค่อนข้างที่จะเกรียนนะ เห็นจังหวะเมื่อกี้ที่ผมตี creep ไหมครับ เวลาเรา deny creep อ่ะ เนี่ยมันจะมีเศษซากของ creep กระเด็นไปใส่เป้าหมายเว้ย ทำให้ติด damage แล้วก็ติด stun นะโคตรปั่นนะ ดูดิ เห็นปะเห็นปะ ผมก็ชอบเลยอะ ดูดิ <laughs> โคตรเกรียนน่ะ
ไปตัดโลนะ
แล้วกูเน้นไงทีเนี้ยกูเน้น3เลยแบบเนี้ย
หนึ่งรอ
ไอ้เหี้ย ได้อยู่เพื่อน
รุนบนเหรอโอเคโอเคผมกำลังไป
เฮียไม่ตายได้ไงวะเฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะงงวะ
ไอ้เหี้ยมันกดอะไรสักอย่างมันกดอะไรวะ
เออไอ้เฮียไม่ตายเฮียกูงงกูนึกว่าเป็นเหมือนค่าได้
เอาแล้วสนุกแล้วเงี้ยสนุกแล้ว
ฆ่าได้ไหม รอเพื่อนมากัน
แต่มานาไม่มีนะใจ
เอาไอ้อ้วน
หนึ่งมันปรับไม่ค่อยมีอะไรมากนะทุกคนก็คือรู้สึกว่าเพิ่มระยะการกระโดดนะครับอะไรประมาณนั้นแหละแต่ไอ้3เนี่ยคือเกรียนสุดแล้วมั้งของ
ดูมานา
Pestilence เนี่ย ผมก็ชอบเลยอ่ะบันเทิงดีว่ะ ดู ดิดูความเกรียนของมัน <laughs> แปลกๆแปลกๆผมว่ามันแปลกๆ
เลือดไม่พร้อม จิ้มแม่งได้
อ๋อไอตัวนี้ถ้ามันก่อนตายอ่ะมัน skill ติดตัวมันจะฮิวมาทีนึงมั้ง จำได้แล้วไอตัว
เดี๋ยวมันติดเนี่ยเหรอ
เออใช่ใช่ จำได้แล้วผมเคยเล่นอยู่ที่สองที เลือดมันฮิวขึ้นมาเอง
ดับเบิล
Let's fly.
เอาแม่งไอ้เหี้ยพีเดนี่แหละไอ้สัตว์
หนืดทีนี้
อ๋อผมจำได้แล้วมันปรับให้ skill หนึ่งมัน smooth มากขึ้นครับจังหวะกระโดด
ว้าว
เออ smooth มากขึ้นนะทุกคน
ก่อน
ศัตรูหายไป
กลับบ้านดีกว่า รำคาญพี่เต่าจัดเลย แรกผมนึกว่ามันแค่ stun แล้วมันจะโยน unit ไปเลยเว้ยไม่ใช่ครับมันต้อง deny หรือฆ่า creep ให้ตาย
เสร็จแล้ว
มีตีโค้งด้วยวะ เจ๋งดีเจ๋งดีชอบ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 ต่อหายต่อหาย
นะ เล่นมุกอะไร
ศัตรูหายไป
รู้แล้ว
ไม่
เอาเร็ว
แต่มันไม่มี
รับมา
damage กับ
ไม่เตะหายไปไหนวะ
unit นะทุกคน มีเฉพาะกับฮีโร่เท่านั้นนะครับ
ผมตัดคลิปให้ ไม่ทัน
มายัง
ต่อหายต่อหาย
โธ่ไอ้เหี้ยเต่ามากูว่าแล้วทำไมแม่งทำท่าเหมือนเก่าๆไอ้สัตว์
เฮ้ย ได้อินวอลผมมองไม่เห็นเกมแบบมองไม่เห็นมันอะ
ไอ้เหี้ยมึงเล่นเกมห้ามึงเล่นเกมให้7 นาที
ใจเย็นเฮ้ยโอ้โห
เล่นได้นะ
ได้อยู่แต่เมื่อกี้แบบ มันชวนทะเลาะก็เลยโมโหหน่อย มาตัวนี้จะฮิวก่อนทีนึง
กลางหาย
ผมไปว่าแป๊บ
เฮ้ยได้
เดี๋ยวตัดรูล่างให้ไม่รู้นะว่ารูอะไร หลุดบนหลุดบน
ดับเบิลบน ทันไหม
เอามันดิเอามันดิ
ต้องลองอะตัดก่อนเลยตัดก่อนเลย
เดโว
โดดออกมาดิโดดออกมาดิโดดออกมาดิ
เลยเย็ดแม่
เดี๋ยวมันติดไปป่ะ
ไอโว
แต่มันไม่ได้ติดสตันนานนะครับ
มันมาว่า
ศพที่กระเด็นไปอะ
เดี๋ยวแก้ว่า
ไม่มีรองเท้า
เดี๋ยวแก้เองเดี๋ยวแก้
เป็น mini stun นะ
ไง
น่าจะหว่านมันน่าจะหว่านเสากลาง
ถ้ายังงัดคลิปโชว์ไปที
เดี๋ยวรอ6กันเดี๋ยวมันติดน่าจะตายง่ายหน่อย
อธิบาย skill กันนิดนึงนะครับ skill หนึ่งของ Pestilence ก็คือเวลากดนะครับมันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะ บวกกับสามารถกระโดดได้นะครับ skill 2ก็ stun นะครับ skill 3 passive ติดตัว
เฮ้ยเหี้ยแรงชิบหายเหี้ยแม่ง
เวลาเราตีจะมีโอกาสตีติด stun นะครับ ulti ก็ แมลงลดเกราะนะแล้วก็ทำให้มองเห็นนะครับ มีคาถาฟ้ามันจะเป็น LE นะ แถมทำ damage กายภาพนิดนึงนะครับ มีปั่นโค้งด้วยอย่างชอบเลย
เดี๋ยวฮิวให้เลือดเดี๋ยวเลือด
มูนอยู่ป่า
หาย
ให้ฟรี
ได้ปะ โดดไปงัดก็ได้นะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
มีวาร์ปล่างไหมเนี่ย
เออสวย มันหมดแล้ว โอ้โหเฮียเดโวมา
แหมมันจะหอมฉุยไม่ใช่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ลงน้ำไปแล้ว
ดวงสายชก
มูล
นี่ใส่โค้ง ไอ้หนุ่มก็ชอบ หลังหาย
แม่มานามีแม่งโดนนะเนี่ย
มีมานาแล้วมึง ตามเพียบเลยเพื่อน
เดี๋ยวไปช่วยนะตัดรุนปั๊บ เล่นได้เล่นได้ รอผม เล่นดิเล่นดิ
เอาดิเขา
หมูป่า
ถูกแม่
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
เรามานาหมดแล้ว
จะหนีไปไหนได้วะ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
มูลมึงโดนกูแล้วแหละ แล้วกูใจเย็นด้วยประเด็น กูขอโทษแล้วกัน ผมทำคาถาฟ้านะครับ
รุนบนรุนบนเพื่อนรุนบน
โอเคเดี๋ยวไปแป๊บนึง
เอาไอ้อ้วนนะ
ใส่โค้ง
มูลลงมาล่าง
มีตัว
1,600ว่ะ
Bow before me.
สเกลกูรวยจัดเลยอะขวัญตีกระจายไฟแบน
โดนแล้วผี
ผมไม่มีอะไรช่วยอ่ะ ช่วยให้กำลังใจได้อย่างเดียวตอนนี้
ยังปั่นนะเกมนี้ <laughs> โมนโก ไม่มีของเลย
แทงเลยเพื่อนเดี๋ยวเพิ่มเลือดให้
สวยเพื่อน จะได้กระถาฟ้าแล้ว
เอ้าอะไรวะ
โอเคทุกคน น่าจะ GG ป่ะ เกมไว้ไป Pestilence skill 3มันปรับมาประมาณนี้นะครับ